ใช่ที่มอสร้องอ่ะ
ฉันบอกหลายรอบแล้วว่าอย่าแกะ
จับดูเฉยๆไม่ได้แกะ
เมื่อกี้เห็นว่ากำตาเลยว่าแกะ
ทำอย่างนี้เฉยๆนี่ นวดให้มันออน
อย่าแกะ
เห็นไหมล่ะ
ชอบแกะมือเนี่ยบอกอย่าไปแกะมือเขาเล่นฟิตเนสแล้วตรงนี้มันสาก
อุ้ยมือได้เกล็ดมาก
แล้วชอบแกะเนี่ยบอกว่าอย่าแกะ ตอนเธอเอามือมาจับฉันอะโอ้ย มันสาก
ก็เนี่ยแหละก็ความพยายามมันสูงคนมันแบบตั้งใจมันจะเป็นอย่างนี้แหละ
รู้แล้วฉันบอกว่าอย่าแกะแล้วอะฉันให้เอา hand cream ให้เธอเธอก็ไม่ใช้
ใช้แล้ว
ไม่จริง
ลองกับหน้าอยู่ตอนนี้ลองใช้กับหน้าอยู่
ไม่จริงฉันดมตลอดไม่เคยมีกลิ่น <laughs> ฉันดมตลอดไม่เคยมีกลิ่น hand cream ที่ฉันให้
ก็ใช้แต่ไม่ใช้กับมือไง
ใช้กันไหน
ใช้กับหน้า
ไม่ได้
เพราะ
<laughs> ไม่ได้ hand cream แปลว่า hand cream
น่ะนี่ไงครีมหน้าหมดพอดีก็เลยยืมก่อนแล้วกัน
บอกว่าอยากแกะไง
เอ้า
ไม่เข้าใจปะเนี่ย
ไม่ได้แกะค่ะนวด
ไม่ต้องจับเลย น่าเบื่อไม่เคยฟังอะไรกันสักอย่างเลยอะ
เขาเบื่อแล้วอ่ะทุกคนเขาเบื่อผมแล้ว
น่าเบื่อมาก อะไรอะดม <laughs> ไม่ใช่ไม่ได้แบบเอามาดมแบบนี้นะหมายถึงว่ามันจะได้กลิ่นเพราะว่าอันนี้
อ๋อ
น้องแบงค์น่ารักจนอิจฉาแฟนในอนาคต <laughs> เราเหมือน step เหมือนกันนะอืดแล้วก็
เห็นกับตาเลยนะมอสอะไรเห็นกับตา
อะไรอะ จับมือไว้แกะอีกแล้วเนี่ย
รูปดู
เห็นเลยเธอทำอย่างนี้และอย่างนี้เลย
กูทำเอาข้างนี้นะ
จะเอามือล็อกไว้ข้างหลังฉันจะเอามือเธอล็อกไว้อย่างนี้
ก็เธอบอกว่ามัน
อ๋อแอบแกะอีก <laughs> แอบแกะไม่ได้อยู่ดี บูด แกะมืออ่ะเห็นกับตาเลยเห็นไหม
ไหนไม่เคยอ่ะ
ไม่สักพักนึงแกะ
ไม่แก่ตีนแล้ว
คือมือเนี้ยอยู่ไม่สุขเลยอ่ะเป็นมือที่อยู่ไม่สุขทำงี้ไว้ ทำงี้ไว้
มันเป็นมือที่อยู่มันเฉยๆไม่ได้
เราไม่ต้องมาจับขาฉันอยู่แค่นี้ โอเคเราพูด
มันเป็นมือที่อยู่นิ่งๆไม่ได้อ่ะ
จริงมือปลาหมึก
มันเป็นมือที่อยู่นิ่งๆไม่ได้จริงมันแบบ จริงด้วยทุกคน
เอ๊ะ
มันเป็นอย่างนี้มันคืออย่างนี้
<laughs> เนี่ย
จริงทุกคนมันจะอยู่อย่างนี้ตลอดเวลามัน มือมันอยู่อย่างนี้จริงๆ ตำนานแกะมือ
ตำนานแกะมือ
พี่แบงค์เป็นลูกครึ่งอะไรครับ
ผมเป็นลูกเสี้ยวนะครับไทยอเมริกาฝรั่งเศสครับ
อยากรู้สเปคของพี่มอสบ้าง
เออสเปคเธอเป็นไง
สูง120น้ำหนัก3รองเท้าเบอร์5ใส่เสื้อไซส์เนี่ย ไซส์หนึ่งอ่ะของหมา
เธอชอบหลงจูปะเนี่ย <laughs> แอบชอบหลงจูปะเนี่ย
มอดดื้อ so cute แกฉันขำเขาไปหมดค่ะเอ้ยวันนี้จริงๆเราไม่ได้แบบ จริงๆเราไม่วันนี้เราไม่ได้ขายขำนะ รู้ปะ วันนี้มอสกับพี่แบงค์ไม่ได้มาขายขำนะ เพราะว่ามันพูดได้ไม่เยอะไงคนแถวนี้มันอยู่เยอะถ้าอยู่ในห้องนะ เราจะขายขำนิดนึง แบบ
ไม่เธอเป็นคนตลก
หยุดก่อน
ฮะ
เธอไม่ได้ขำเลยอยู่กับฉันอะ
อะไรนะ
เธอไม่ได้ขำเลยอยู่กับฉันอะ
ทำไมอ่ะ
ก็
ฉันเป็นยังไงตอนอยู่กับเธอ
แปลว่าฉันไม่เป็นคนตลก
ฉันก็ตลก
ฉันไม่เคยตลกเลย
ฉันก็ตลก
ฉันไม่เคยตลกหมายถึงฉันไม่เคยเป็นคนตลก
แล้วเธอเป็นคนยังไง
เป็นคนนิ่ง
ฉันเห็นเธอนิ่งเลย
ๆอ้าวจริงปะ เวลาคนถามว่าเป็นคนแบบไหน ฉันตอบว่าเป็นคนนิ่งๆเงียบๆครับ
เธอไม่เงียบไม่นิ่งเลยตอนอยู่กับฉันอะ
หรอ ไม่ขายขำแต่ขายตลกจริงปะเนี่ย
แล้วผมอะเป็นคนไม่ได้แบบคือเป็นคนใจเย็นแล้วนะเอามือไปแกะขาอีกแล้วแล้วเอามาจับหน้าฉัน
เออ
จะอ้วก แล้วแกะเล็บตีนเลยนั่นอะ
แกไหมแกมือ
แล้วสักพักก็จับหน้าไม่แปลกนะที่เมื่อดึงขากูขึ้นมาอีกแล้ว เข้าใจปะมือนี้ทำงี้ไว้ ทำงี้ไว้ อีกอันนึงทำงี้ไว้ ห้ามทำแค่นี้ถือตอนนี้โดนทำโทษอยู่ เอ๊ะ <laughs>